อย่างเงี้ยเนี่ยเหรียญมาตรฐานหลักแสนนะครับถ้าเป็นบล็อกขอเบ็ดนะกระหนกตรงนี้เนี่ยนะครับจะสั้นหลวงพ่อกลั่นวัดพระญาตินี่เนาะ อันนี้เช่ามานะครับ หลายครั้งที่ผมไม่ได้เอาเหรียญมาเปรียบเทียบนะครับเนาะอันนี้เนี่ยเป็นเหรียญหลวงพ่อกลั่นนะครับวัดพระญาตินะอันนี้คือเหรียญบล็อกเสี้ยนนะครับหลังเสี้ยนนะครับหลังเสี้ยนก็จะมีเสี้ยนอันนี้ไม่ใช่ขอเบ็ดนะครับเป็นหลังเสี้ยนตองนะครับเนี่ยเป็นจะมีเสี้ยนเสี้ยนอยู่อย่างนี้นะครับเนาะอย่างนี้เนี่ยเหรียญมาตรฐานหลักแสนนะครับนะ วันก่อนก็ นะครับนี่เห็นไหมเราจะเห็นเส้นเสี้ยนเห็นไหมครับเป็นเส้นเล็กๆๆๆๆๆเป็นเขาเรียกเป็นบล็อกเสี้ยนตองนะครับเป็นเสี้ยนเสี้ยนเสี้ยนเล็กๆเนี่ย นะครับ เหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญที่เก๊ดีนะครับเนี่ยเป็นเหรียญเสี้ยนเห็นไหมซึ่งเหรียญบล็อกขอเบ็ดเนี่ยเสี้ยนแบบนี้จะไม่มีนะครับนะมีซุ้มกอด้วยเอาได้เดี๋ยววันนี้ <laughs> ดูซุ้มกอไปด้วยเลยนะ นี่ เห็นไหมครับ แต่เหรียญบล็อกนี้ผมเคยมาไลฟ์บ่อยๆว่าสมมุติว่าเราเห็นแต่เฉพาะข้างหน้านะครับเราเห็นแต่เฉพาะข้างหน้านะบางทีเราจะแยกไม่ออกนะครับว่าบล็อกขอเบ็ดนะครับกับบล็อกเสี้ยนตองเนี่ยเราจะดูยังไงถ้าเห็นเฉพาะข้างหน้าหรือด้านหลังสึกไปหมดแล้ว สิ่งที่ผมแนะนำประจำเลยเนี่ยนะครับให้ดูตรงนี้นะครับให้ดูตรงนี้ นี่ ตรงบริเวณกระหนกตรงนี้นะครับกระหนกตรงหัวมุมตรงนี้ตรงพศตรงนี้ปันๆดูด้วยนะ นี่เห็นไหม ตรงกระหนกตรงนี้ ตรงบริเวณกระหนกอันแรกกับอันที่สองเนี่ยนะครับ กระหนกหนึ่งเนี่ยนะครับถ้าเป็นบล็อกขอเบ็ดนะกระหนกตรงนี้เนี่ยนะครับจะสั้นนะครับจะสั้นนะเพราะฉะนั้นถ้าเป็นบล็อกเสี้ยนตองกระหนกตรงนี้จะสูงขึ้นนะครับนะเราสังเกตง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับนะวิธีการดูของผมนะบางทีสึกๆแล้วเนี่ยเราก็จะดูไม่ออกนะเห็นไหมกระหนกตรงนี้จะสูงขึ้นนะครับเดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบให้ดูสวัสดีพี่เอ๋สวัสดีพี่จอนนี่นะครับสวัสดีพี่สมโพธนะครับสวัสดีพี่ดีเอ็นนะครับนะสวัสดีพี่วิทย์นะครับเห็นไหมอ่ะเดี๋ยวผมจะให้ดูนะผมจะให้ดูนะครับอันนี้คือเหรียญขอเบ็ดนะครับนี่เห็นไหมอันนี้คือเหรียญขอเบ็ดนะเมื่อสักครู่เป็นเหรียญเสี้ยนตองเห็นไหมตรงบริเวณกระหนกถ้าเห็นแล้วเข้าใจแล้วกด1กด9ให้ด้วย กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะเดี๋ยววันนี้แจก25ศตวรรษใครเช่าแล้วก็ กดไลค์กดแชร์ก็ได้นะเดี๋ยวแจกเพิ่มไปนี่เห็นไหม เห็นไหมเห็นไหมตรงกระหนกเห็นไหม ตรงกระหนกเห็นไหม นี่ เห็นไหมกระหนกอันนี้จะสั้นเห็นไหมครับเห็นไหมอันแรกจะสั้นเลยอันที่สองก็จะยาวแต่ถ้าเกิดเป็นขอเบ็ดเนี่ยเมื่อสักครู่เห็นไหมตรงนี้ก็จะยาวนะครับ ขอโทษเป็นเส้นตองนะเป็นเส้นตองอันนี้เป็นขอเบ็ดนะขอเบ็ดเนี่ยสวยๆอันนึงเป็น10 ล้านนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นเส้นตองเนี่ยอันนึงหลักแสนนะถ้าสภาพแบบเมื่อสักครู่นะครับนะเพราะฉะนั้นเราต้องทำความเข้าใจนะถ้าเหรียญสึกๆแล้วเราดูบล็อกไม่ออกให้ดูตรงกระหนกตรงนี้นะครับง่ายๆเลยมันมีหลายจุดให้ดูแต่ว่าตรงนี้เป็นจุดที่เรียกว่าเราจำง่ายที่สุดละ นะจำง่ายที่สุดอันนี้ขอเบ็ดนะอันนี้เส้นตองเห็นไหมครับกระหนกจะสูงๆขึ้นไป นะ วิธีการดูง่ายๆเลยนะครับส่วนอื่นก็ดูตามจุดต่างๆนะครับเนี่ยความคมของเหรียญนะครับนะความคมของจุดต่างๆเนี่ยความคมของตัวหนังสือความคมของเสี้ยนด้านหลังเห็นไหมความคมเห็นไหมเสี้ยนเนี่ยโอ้โหคมมากเห็นไหมครับ คมกิ๊บอ่ะคมกิ๊บเลยนะครับเห็นไหม โอ้โห นะเห็นไหม สวยคมเห็นไหมดูร่องนี่ตัวหนังสือ เห็นไหม คมจัดเลยอ่ะนะครับเนาะ ก็ต้องขอบพระคุณนายเฮียเจ้มากนะครับที่นำเหรียญหลวงพ่อกลั่นมาให้เช่านะครับก็ยินดีมากๆเลยวันนี้อยากจะแนะนำเบื้องต้นจะได้ไม่ต้องงงนะครับว่าเวลาดูเนี่ยเวลาดูเหรียญหลวงพ่อกลั่นนะครับเราต้องดูลักษณะยังไงดูเบื้องต้นยังไงเพราะว่าถ้าคุณไปซื้อผิดบล็อกอ่ะถ้าเหรียญเขาปิดหลังนะหรือเหรียญเขาสึกหลังไปแล้วเนี่ยเราต้องดูบล็อกหน้ายังไงบ้างนะครับนะเราต้องดูนะครับ นะคนเก่าๆก็ว่าทันนะครับเนาะ นะครับ นะ เห็นไหมนะครับเนาะ จำกันให้ได้นะจำกันให้ได้นะครับจะได้มีความรู้กันเยอะๆมาสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีพี่บัญชาโหขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ พี่ชัยวัฒน์ขอบคุณมากนะครับเนาะด้านหลังเนี่ยบางทีสึกๆไงก็จะมองไม่ออกด้านหลังเนี่ยถ้าเกิดเป็นบล็อกขอเบ็ดเนี่ยนะครับจะไม่มีนะจะไม่มีนะจะไม่มีเสี้ยนนะครับเนาะจะไม่มีเสี้ยนขอโทษไม่ชัดเลย นะก็เลยไม่ได้ขยายให้ดูนะครับจะไม่มีเสี้ยนนะดูข้างหน้าตามผมก็ใช้ได้ละ